สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 9 แล้วครับ 9 กรกฎาคม 64 โควิดยังหนักเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาเว้าถึงตัวยาที่ตอนนี้ขาดตลาด ตลาดเลยล่ะ คือฟ้าทะลายโจรพี่น้อง มาให้เบื้องต้น นี่ฟ้าทะลายโจร แต่ว่าฟ้าทะลายโจรน่ะ ส่วนมากเขาก็จะเฮ็ดเป็นแคปซูลมาเนาะ เพราะว่ามันง่ายสำหรับผู้ที่กิน เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าฟ้าทะลายโจรสรรพคุณของเพิ่นเนี่ย ต้องบอกว่าผู้ใดบ่ทันได้เป็น หรือผู้ใดบ่ทันได้ติดเชื้อ บ่แนะนำให้กินเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ซ่อยหยัง แต่ว่าถ้าผู้ใดที่ติดเชื้อแล้ว กินเพื่อบ่ให้เชื้อมันขยายพี่น้อง พี่น้องฟังนะ ฟ้าทะลายโจรบ่ได้ซ่อยในการป้องกันบ่ให้เฮาติดเชื้อ แต่ว่าฟ้าทะลายโจรหลังจากที่เฮาเป็นแล้วเนี่ย ถ้าเฮากินเข้าไป มันสิบ่เฮ็ดให้เชื้อเนี่ยขยายโตเนาะพี่น้องเนาะ อันสำหรับผู้ที่แบบว่ามีภูมิต้านทานดีๆ ภูมิต้านทานดีๆ ถึงจะติดเชื้อ เฮากะสิบ่แสดงอาการ ภูมิต้านทานในร่างกายเฮานี่สิป้องกัน สิแบบว่าเม็ดเลือดขาวเฮานี่สิต่อสู้กับไอ้ตัวนี้ แล้วมันก็สิได้หายเอง สำหรับผู้ที่ภูมิต้านทานดีนะ แต่สำหรับผู้ที่แบบว่า สมมุติว่าข่อยนี่ภูมิต้านทานดี แต่ว่าข่อยเป็น แต่ว่ามีอีกผู้หนึ่งที่อยู่ใกล้ข่อย ติดเชื้อเข้าไป ภูมิต้านทานต่ำ ก็อาจสิแบบอาการอาจสิเยอะก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาที่นี่มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้ป้องกันโควิด สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องสร้างภูมิต้านทานให้ดีที่สุด หนึ่ง กินวิตามินซีหลายๆ กินน้ำหลายๆ นอนพักผ่อนเพียงพอหลายๆ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ นี่คือการสร้างภูมิต้านทานที่ดีที่สุด พี่น้องเนาะ ฟ้าทะลายโจรเป็นการซอยรักษา บ่แม่นซอยรักษา ซอยบ่ให้เชื้อมันขยาย ผู้ฟ้าทะลายโจรได้ ขิงได้นะพี่น้อง บ่แม่นแต่ฟ้าทะลายโจร แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าทะลายโจร โอ้ ฮิตมากๆ ขาดตลาดเลย มื้อนี้วันที่ 9 เดือน มันขาดมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วล่ะ เพราะว่าคนมาแห่กันกินกันในที่ไปเลย อันก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมาต้ม แบบต้มกิน เพราะว่าอยู่บ้านมันมีนะ เบิ่ง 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 นี่เห็นบ่ เห็นหุงบ่ พู้นล่ะ สวยๆ อันนี้ก็สิเด็ดจากต้นเลย แล้วก็บ่ต้องล้าง เพราะฝนสะสองมื้อแล้ว อันนี้เห็นจะเอาไปให้เขาเจ้านี่ แต่ว่าเด็ดของเขาเจ้าก่อน เอาบ่เด็ดก็ได้ เอานี่ เอาทางนี้ก็ได้ อันนี้มันก็เขาเจ้าของ เนี่ยต้ม แต่อยู่บ้านเขาก็ต้มกินซ้ำซี่ ต้มกิน บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่ามันขม สารเอนโดโฟกาไดในเนี่ย ในตัวฟ้าทะลายโจรเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ไปช่วยไม่ให้เชื้อมันแพร่กระจาย แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ มันมีแบบเป็นสกัด สกัดเอาเฉพาะสารเอนโดโฟกาไดออกมานะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแบบเขาใช้แบบใบแห้งนี่นะ ไปตากแดดหรือทำให้แห้งแล้วก็บด แล้วก็อัดแคปซูลเลย ตัวนี้เขาไม่ได้สกัดสารเอนโดโฟกาไดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วการกินมันก็ต้องต่างกัน ถูกไหม สมมติว่าเขาบอกให้กินวันละ 180 มิลลิกรัมต่อวัน ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าตัวนั้นน่ะมันมีแคปซูลหนึ่งอะมันมี 20 เราต้องกินถึง 9 เม็ด 3 เวลา ถูกไหม ตัวเนี้ยเราต้องกินเพื่อที่จะในช่วยในการไม่ให้เชื้อมันกระจายนะ สำหรับกรณีที่เป็นแล้วนะพี่น้อง ต้องบอกว่า จะบอกว่าไม่ให้ตื่นตระหนกมันก็ไม่ใช่นะพี่น้องนะ เพราะว่าหลานก็ติด หลานอยู่อ้อมใหญ่ แต่เราน่ะอยู่สมุทรปราการ เพิ่งจะรู้ข่าววันเนี้ยว่าหลานติด แล้วตอนเนี้ยก็คือรถที่บริษัทเนี่ยเย็นเนี้ยเขาจะเอาไปส่งที่ร้อยเอ็ด ไปที่นู่น เพราะว่าที่นี่ไม่มีเตียงแล้ว นี่แหละ ก็เลยแบบ ก็เลยเอามาทำคลิปก่อนวันนี้ว่า สิ่งที่มันจะต้องช่วยเราคือ สร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง ดีที่สุด กินขิง กินเห็ด เห็ดที่ช่วยได้ เพราะเห็ดมีเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ยมันจะช่วยให้สร้างภูมิต้านทานได้ดี วิตามินซีอีกอย่าง ที่สำคัญที่สุดๆ คือน้ำอย่าให้ขาด น้ำอย่าให้ขาดพี่น้อง นะ อย่างนี้ฟ้าทะลายโจรเราก็จะได้ที่แล้วล่ะ ตัวเนี้ย เราก็ต้มไป โปรโมชั่นคุณ 5G อ๋อ โปรโมชั่น 5G นี่นะ ได้แล้ว ทีนี้มันก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เรื่องฟ้าทะลายโจรที่สำหรับที่ว่าใครจะไปหามาเพื่อป้องกินเพื่อป้องกัน ต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ป้องกัน สิ่งที่ป้องกันได้ที่สุดคือเราต้องสร้างภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ กินน้ำให้เยอะๆ นะ อย่าเครียด กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ฟ้าทะลายโจรจะช่วยตอนที่เราติดเชื้อแล้ว มันจะทำให้เชื้อไม่ขยาย นะพี่น้องนะ ฝากไว้สำหรับพี่น้องทุกท่าน แล้วก็ตัวนี้นะ่ะเราอยู่บ้านเราสามารถต้มกินได้ ในกรณีมีความรู้สึกเจ็บคอหรือ มีความรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดอ่ะ เนี่ยกินตรงเนี้ยได้ เนี่ยตัวเองรู้สึกว่ามันอาจจะโดนฝน คืออย่าไปคิดว่าเฮ้ยจะติดเชื้อหรือไม่อะไรอย่าไปกังวลปานนั้น คือมันฝนมันตก2 วันแล้วเรารู้สึกว่าเราเนี่ยตากฝนมันไม่เห็นหน้าเราพูดไม่ออก เรารู้สึกว่าเราโดนฝนไม่รู้สึก เราโดนฝนมา2 วันรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบ รู้สึกเจ็บเจ็บคอแบบ ปวดปวดหัวอะไรเงี้ยเราก็เลยมาต้มฟ้าทะลายโจรกินเพื่อรักษาตรงอาการ หวัดเอ้ยไม่ใช่หวัดไอรู้สึกเจ็บคอเนี่ยตรงเนี้ยกินได้ป้องกันได้นะพี่น้องนะ เนี่ยโอเคพี่น้อง ฝากไว้สำหรับฟ้าทะลายโจร ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ ขอบคุณจ้ะแล้วพบกันใหม่ในสมุนไพรบ้านการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ